สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับสไตล์บังอีกแล้วนะครับผมวันนี้บังมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับต้นทุเรียนจะมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับจากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆได้สอบถามบังเข้ามาว่านะครับระหว่างกิ่งกระโดงนะครับต้นทุเรียนนะครับกิ่งกระโดงกับกิ่งก้างนะครับ ถ้าเราเลือกเอาต้นพันธุ์สองแบบนี้ไปปลูกนะครับว่าต้นไหนจะโตไวกว่ากันแล้วก็จะให้ผลไวกว่ากันนะครับหรือว่าต้นไหนดีกว่าต้นไหนด้อยกว่านะครับวันนี้บังก็มีคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์บังด้วยนะครับ ตอนนี้ลองดูนะครับลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับด้านหลังผมนะครับตอนนี้มี เพื่อนๆนะครับผู้คนจำนวนมากเลยนะครับมาเลือกซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนไปปลูกนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่างที่บังเคยเรียนไปนะครับเมื่อคลิปก่อนก็คือการเลือกต้นพันธุ์3แบบนะครับที่เราจะนำเอาไปปลูกก็คือ1เป็นกิ่งกระโดงนะครับกิ่งก้างนะครับแล้วก็เป็นต้นพันธุ์ที่ไม่ถึงกับว่าจะสมบูรณ์มากนะครับว่าการเลือกต้นแบบไหนเอาไปปลูกนะครับจากคลิปก่อนที่บังนำเสนอไปนะก็คือการเลือกกิ่งกระโดงไปปลูกนะครับจะทำให้ต้นโตไวนะครับแต่ว่ามีท่านผู้ชมบางท่านสอบถามบังเข้ามาว่าเอ๊ะมีบางคลิปนะครับมีบางท่านหรือว่า มีบางคนแนะนำเข้ามาว่า กิ่งก้างนะครับจะ โตไว กว่ากิ่งกระโดงนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับบังก็เลยได้เลยเดินทางมาที่ แปลงทุเรียนนะครับสวนทุเรียนนะครับวันนี้บังก็มีคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะครับเมื่อตะกี้นะครับบังก็ได้สอบถามกับเจ้าของร้านนะครับเป็นกะเจ้าของร้านเจ้าของแปลงทุเรียนแห่งนี้นะครับบังก็ได้สอบถามไปว่าระหว่างกิ่งกระโดงนะครับกับกิ่งก้างอันไหนโตกว่ากันโตไวกว่ากันนะครับถ้าเราเลือกเอาไปปลูกในแปลงแล้วก็ผลระยะยาวนะครับระหว่างกิ่งกระโดงกับกิ่งก้างนะครับอันไหนมีผลดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวบังจะมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบังจะพาไปชมก่อนนะครับว่ากิ่งกระโดงกับกิ่งก้างจะต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมในแปลงนะครับลองดูครับด้านหน้ามีลูกค้าเยอะมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกิ่งก้างกันก่อนนะครับกับกิ่งกระโดง นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมเขามาเลือกซื้อนะครับเลือกซื้อพันธุ์ทุเรียนนะครับ ตอนนี้บังก็ได้เลือกมาแล้วนะครับเลือกต้นปันนะครับต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับมาสองแบบให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คืออันแรกก็คือเป็นแบบกิ่งกระโดงนะครับก็คือเหมือนต้นนี้นะครับ นี่ครับกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงจะสังเกตได้ง่ายก็คือ กิ่งมันจะออกไป รอบทิศทางนะครับกิ่งจะออกไปทุกด้านของลำต้นนะครับส่วนกิ่งก้างนะครับกิ่งก้างก็คือต้นนี้นะครับ กิ่งก้างก็คือกิ่งจะออกแค่2ทิศทางนะครับด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาแล้วก็ขึ้นด้านบนอย่างเดียวนะครับก็แตกต่างของมันก็คือว่า จากที่ผมสอบถามนะครับจากที่ผมสอบถามเจ้าของร้านมาเมื่อตะกี้นะครับ ได้คำตอบมาก็คือว่าการโตนะครับเมื่อเราเอาต้นกิ่งกระโดงนะครับไปปลูกนะครับกับกิ่งก้างไปปลูกนะครับการโตการเจริญเติบโตนะครับกิ่งกระโดงนะครับจะเติบโตได้ไวกว่ากิ่งก้างนะครับส่วนกิ่งก้างนะครับเหมือนต้นนี้นะครับเนี่ยครับ นะครับ เมื่อเราเอาไปปลูกนะครับแน่นอนเลยนะครับว่าลองท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับระหว่างสองต้นนะครับอันนี้มันจะมีกิ่งรอบด้านเมื่อเราไปปลูกปุ๊บก็คือยอดที่มันตั้งตรงอยู่แล้วเนี่ยมันก็สามารถ เติบโตนะครับหรือว่าสามารถต่อยอดขึ้นไปได้เลยแต่ถ้ากิ่งก้างเนี่ยท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับมันไม่ได้ขึ้นตรงนะครับมันจะ นอนไปด้านข้างนะครับแล้วกว่ามันจะลำต้นกว่ามันจะตั้งตรงได้นะครับกว่ามันจะตั้งตรงแล้วก็ต่อยอดได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะครับกว่าจะต่อยอดได้แต่ถ้ากิ่งกระโดงเนี่ย ไปปุ๊บปลูกปุ๊บนะครับก็ต่อยอดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับที่ผมได้มาจากเจ้าของร้านที่เขาแนะนำผมมาเมื่อ ตะกี้นะครับ ครับ ท่านผู้ชมลองดูครับ นี่ครับ เขามาเลือกซื้อนะครับเป็นแปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่มีเป็นหมื่นต้นเลยนะครับเป็นหมื่นต้นนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็คือเอียปอนครับเอียปอนได้ไปแล้วนะครับประมาณ10 ต้นตอนนี้นะครับเอาไปปลูกที่สุราษฎร์นะครับมาซื้อถึงจังหวัดปัตตานีครับผมตอนนี้เอียปอนได้ต้นสายพันธุ์อะไรไปบ้างครับ
ในมูซันคิงครับ
เอียปอนมองกล้องหน่อยได้สายพันธุ์อะไรไปบ้าง
มูซันคิงไปนะครับผม
มูซังกิงนะครับผมมูซังกิงครับ มูซังกิงนะครับ
มูซันคิงนะครับ
ครับ นะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็บังจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังก็คือจากที่ได้สอบถามนะครับสอบถามเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของแปลงทุเรียนแห่งนี้นะครับเมื่อตะกี้ก็บอกว่าการเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับระหว่างกิ่งกระโดงกับกิ่งก้างนะครับเขาแนะนำเลยนะครับว่าการเลือก กิ่งกระโดงเนี่ยจะโตไวกว่ากิ่งก้างนะครับเมื่อปลูกปุ๊บกิ่งกระโดงสามารถต่อยอดได้ทันทีนะครับแต่ว่ากิ่งก้างเนี่ย ขออนุญาตครับ กิ่งก้างเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะครับเกือบ2 เดือนนะครับหรือว่า นานกว่า2 เดือนนะครับกว่ากิ่งจะเริ่มต่อยอดได้สวยนะครับแต่ว่าเมื่อใช้เวลาไปประมาณสัก1 ปีนะครับประมาณสัก6 เดือนหรือว่าเกือบ1 ปีอย่างเนี้ยเมื่อตั้งสองลำต้นตั้งตรงนะครับการเจริญเติบโตก็จะไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับที่บังได้สอบถามเมื่อตะกี้นะครับจากที่ได้สอบถามไปเมื่อตะกี้ ว่า ผลในระยะยาวนะครับระหว่างกิ่งกระโดงกับกิ่งก้างนะครับผลระยะยาวว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับจากที่ได้คำตอบจากเจ้าของร้านเมื่อตะกี้เขาบอกว่า กิ่งก้างนะครับ กิ่งก้าง จาก ผู้ใหญ่นะครับ ก็คือคนเฒ่าคนแก่ที่เขามาเลือกซื้อนะครับเขาจะบอกว่ากิ่งก้างเนี่ยมันจะติดลูกดีกว่านะครับ กิ่งก้างนะครับเมื่ออายุมัน เริ่มออกผลผลิตนะครับ เมื่อเริ่มออกผลผลิต กิ่งก้างจะติดลูกดีกว่ากิ่งกระโดงนะครับ แต่ว่าอันนี้บังก็ยังไม่ได้พิสูจน์นะครับ ได้ยินจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนเก่าคนแก่ที่เขา เคยทดลองปลูกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสยังไง เดี๋ยวบังจะพาไปที่สวน แล้วก็ไปสอบถามเจ้าของสวนว่าเจ้าของสวนที่เขาทำมาแบบประมาณสัก20-30 ปีก่อนนะครับ ไม่ใช่เกษตรกร ยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวบังจะพาไปสอบถามในสวนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นข้อมูลดีๆ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่บังเอามาฝากท่านผู้ชมก็คือการเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับ ระหว่างกิ่งกระโดงและกิ่งก้างนะครับ ว่าแบบไหนดีกว่ากันนะครับ สรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือมีข้อดีและข้อเสีย แตกต่างกันนะครับ ข้อดีก็คือถ้าพูดถึงการเจริญเติบโตนะครับ การต่อยอดแน่นอนกิ่งกระโดงเติบโตไวกว่า แต่ถ้าในผลระยะยาวก็คือเมื่อต้นเจริญเติบโตเต็มที่เต็มวัยนะครับ ที่สามารถออกลูกออกผลได้จากการสอบถามมาเมื่อตะกี้นะครับ เจ้าของร้านบอกว่ากิ่งก้างนะครับ ติดลูกดีกว่ากิ่งกระโดงนะครับ ยังไงวันนี้เป็นข้อมูลดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่บังนำมาเสนอนะครับ ยังไงถ้าเป็นข้อมูลดีๆ หรือว่าคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์บังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับมากนะครับสำหรับวันนี้ที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับ ยังไงนะครับหากท่านผู้ชมสนใจใส่ ต้นทุเรียนหรือว่าสายพันธุ์ของ ต้นพืชต่างๆนะครับ มาซื้อได้ที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณค่ามากนะครับ วันนี้ที่ให้ข้อมูลดีๆเป็นคำตอบให้สำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามผมกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ